ร่างกายของเรานั้นก่อกำเนิดมาคล้ายแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาด แต่ในที่สุดก็ถูกทำให้สกปรกด้วยสารพิษ และโลหะหนักต่างๆ ซึ่งไม่สามารถละลายในน้ำได้ ที่เรารับประทานเข้าไปโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ เราเติมน้ำมะนาวลงในแก้วน้ำใบแรกนี้ วิตามินซีในน้ำมะนาวจะละลายสารพิษเหล่านี้ในน้ำทันที แล้วก็จะทำให้น้ำกลับมาสู่ความบริสุทธิ์เหมือนเดิม อย่างไรก็ตามวิตามินซีจะถูกทำให้สูญสลายไปได้อย่างง่ายดาย เช่น ถ้าเราเติมไอโอดีนลงในน้ำก็จะส่งผลทำให้วิตามินซีในน้ำมะนาวนั้นหมดฤทธิ์ทันที แต่ถ้าเราเติม Natural Citrus Food ลงไป นอกจากจะละลายสารพิษที่มีอยู่แล้ว มันยังคงช่วยทำให้สารพิษใหม่ๆที่เข้ามาละลายต่อไปได้อีกด้วย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า Natural Citrus Food มีความเข้มข้นของวิตามินซีธรรมชาติในปริมาณสูง ทำให้มันมีการออกฤทธิ์ที่ดีกว่า และเมื่อเราเติม Natural Citrus Food บางส่วนลงในแก้วใบแรก ก็จะทำให้สารพิษที่มีอยู่นั้นสูญสลายไป
สารสำคัญที่มีอยู่ใน นูไลฟ์ Natural Citrus Food คืออะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์นี้ประกอบด้วยสารหลักคือวิตามินซีและสารไบโอฟลาโวนอยด์ที่ได้จากผลเชอร์รี่บาบาดอส สารไบโอฟลาโวนอยด์เป็นชนิดที่เข้มข้นและได้จากผลเชอร์รี่บาบาดอสโดยขบวนการสกัดด้วยความเย็น ผลเชอร์รี่บาบาดอสมีต้นกำเนิดจากการเพาะปลูกที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงและสารเคมีใดๆ แต่ละแคปซูลประกอบด้วยวิตามินซี สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สารไบโอฟลาโวนอยด์ก็จะประกอบด้วยสารอินทรีย์ต่างๆมากกว่า สามร้อย ชนิด ซึ่งเทียบเท่ากับสารอินทรีย์ปริมาณ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม ทำไมเราจึงควรทานมันหรือ สูตรนี้สามารถกระตุ้นการทำงานของวิตามินซี วิตามินพีที่มีอยู่ก็สามารถออกฤทธิ์ในร่างกายได้ดี นั่นหมายถึงว่าวิตามินซีที่รับประทานเข้าไป ก็จะสามารถถูกร่างกายนำไปใช้ได้โดยตรง นี่คือข้อดีของส่วนผสมดังกล่าว ทำไมผลเชอร์รี่บาบาดอสจึงถูกเลือกมาทำ Natural Citrus Food เนื่องจากผลการวิจัยของดรเจฟฟรีย์แบลนที่พบว่าปริมาณวิตามินซีในผลไม้ชนิดนี้มีวิตามินซีถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อผล ซึ่งมากกว่าในส้มหนึ่งผลถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่าเลยทีเดียว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงเลือกผลเชอร์รี่บาบาดอส เราจะรับประทาน Natural Citrus Food ให้ได้รับประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร เราสามารถทานได้ทั้งก่อนอาหาร พร้อมอาหารและหลังอาหาร โดยทั่วไปให้ทาน สอง แคปซูลในตอนกลางวันและตอนกลางคืน มันดีสำหรับการถนอมสุขภาพด้วย รับประทานวิตามินซีวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมก็เพียงพอ นั่นคือทาน หนึ่งถึงสี่ แคปซูล แต่เราควรทานผลิตภัณฑ์อย่างไร เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ถ้าคุณเจ็บป่วย โดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นหวัด ไข้หวัดใหญ่ คุณก็สามารถรับประทานวิตามินซีได้ถึงครั้งละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมทุกๆ สี่ ชั่วโมง นั่นเท่ากับทาน สี่ แคปซูล มันสามารถบรรเทาอาการหวัดและไข้หวัดใหญ่ได้ และยังอาจช่วยทำให้ฟื้นไข้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณเป็นโรคลักกระปิดและกระเปิด เส้นเลือดตีบ โรคหัวใจโคโรนารี เส้นเลือดฝอยเปราะแตก รวมทั้งมีการแตกของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงดวงตา คุณก็สามารถรับประทานได้ถึง สองถึงสาม แคปซูลทุก สี่ ชั่วโมง ก็จะช่วยปรับปรุงภาวะต่างๆให้ดีขึ้น เพราะหลอดเลือดก็จะแข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเกินไป คุณก็ควรรับประทาน สี่ แคปซูลก่อนอาหารทุกมื้อ พร้อมกับกรดไขมันจำเป็น วิธีการนี้จะช่วยลดระดับไขมันในเลือด และคอเลสเตอรอลก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำดี ขบวนการที่น้ำดีถูกขับออกจากร่างกายโดยเม็ดเลือดขาวก็จะรวดเร็วขึ้น ถ้ากระดูกอ่อนของคุณเสื่อม คุณก็ควรจะรับประทานแคลเซียม หรือคุณก็ควรจะทานอาหารที่ให้แคลเซียม เพื่อที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กระดูก ถ้าคุณเป็นโรคโลหิตจางให้รับประทานวันละสองแคปซูลทุกวัน ซึ่งจะเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดแดงในการนำธาตุเหล็กส่งให้กับเซลล์และเนื้อเยื่อ ถ้าคุณได้รับบาดเจ็บให้รับประทาน สองถึงสาม แคปซูลทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง เพราะจะเป็นการช่วยเร่งการสร้างคอลลาเจนให้กับเซลล์ คุณจำเป็นต้องรับประทาน Natural Citrus Food ให้มากเป็นพิเศษในกรณีที่คุณได้รับการเอ็กซเรย์หรือใช้คอมพิวเตอร์ คุณควรรับประทานวันละ สี่ถึงแปด แคปซูล ซึ่งจะสามารถลดการทำลายจากอนุมูลอิสระในร่างกายของคุณได้ ถ้าคุณอยู่ในภาวะความเครียดหรือความกดดัน หรืออาการของการนอนหลับที่ไม่เพียงพอมายาวนาน การสูบบุหรี่ หรือการสูดเอาควันบุหรี่เข้าไป คุณก็ควรระวัง ร่างกายของคุณจะต้องการวิตามินซี และสารไบโอฟลาโวนอยด์ในปริมาณมาก เพื่อที่จะนำไปใช้ทำให้สารพิษ อย่างเช่นอนุมูลอิสระที่ถูกสร้างขึ้นจากสาเหตุข้างต้นในร่างกายของเราให้หมดฤทธิ์ไป ควรทานอย่างน้อย หกถึงแปด แคปซูลต่อวัน ในช่วงอายุที่กำลังมีการพัฒนาการ เซลล์ที่ไม่แข็งแรงจะโดนฆ่าไป ซึ่งมักมีผลกับเซลล์ปกติด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในร่างกายของเรา และอนุมูลอิสระก็จะถูกสร้างขึ้นอย่างมากมาย ก่อนการให้เคมีบำบัด ควรได้รับ Natural Citrus Food หกถึงแปด แคปซูล และอีก หกถึงแปด แคปซูล หลังจากได้รับแล้ว เพราะว่าเคมีบำบัดจะสร้างสารพิษที่ทำลายทั้งเซลล์ปกติและเซลล์ผิดปกติ การรับประทาน Natural Citrus Food ตามไป ก็จะช่วยให้เม็ดเลือดขาวสามารถสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาได้